อนุญาตตกลงกับแม่ๆที่แสนน่ารักของน้องไรอันทุกๆคนนะคะ ไหน ใคร มารอน้องไรอันตอนนี้ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยแล้ว รวมถึงคณะเสื้อม่วงด้วยใช่ไหมคะ ไม่ได้มารอพิธีเปิดรอน้องไรอัน ไอ้หยอกเล่นอ่ะเดี๋ยวเราตกลงกับแม่ๆก่อนนะคะช่วงที่มินิคอนเสิร์ตนะคะเดี๋ยวพิธีเปิดจบปุ๊บนะคะเราจะส่งเข้าคอนเสิร์ตเลยเพราะฉะนั้น ให้เลือก จะเข้าได้ทางเดียวออกทางเดียวจะเข้าฝั่งนี้แล้วออกฝั่งนี้ช่วงมอบมาลัยอะนะเข้าฝั่งนี้แล้วออกฝั่งนี้หรือจะเข้าฝั่งนี้แล้วออกฝั่งนี้โหวตค่ะ เข้าฝั่งไหนคะ อ่ะฝั่งนู้นก็บอกนี่ฝั่งนี้ก็บอกนี่ <laughs> ทีมงานสะดวกอันไหน เข้าฝั่งนี้ แล้วออกฝั่งนี้โอเค โอเค อ่ะตามนี้นะทุกคนดูนะคะดูนะคะ ช่วงมอบมาลัยให้น้องมอบของขวัญให้น้องนะคะให้เข้าฝั่งนี้อ่ะฝั่ง control เลยนะคะเครื่องเสียงจะได้ง่ายๆนะคะเราจะเปิดที่กั้นให้แม่ๆเข้าฝั่งนี้แล้วก็จะได้ไม่ต้องวุ่นวายเพราะไม่งั้นจะสวนกันไปสวนกันมานะคะแล้วก็ออกฝั่งนี้ทุกคนรู้ดีว่าแน่นมากนะคะเพราะฉะนั้นพื้นที่จะแน่นเนาะเข้าฝั่งนี้ออกฝั่งนี้ตามนี้นะคะอ่ะวันนี้ ขอเสียงกำลังใจดังๆให้กับชาวพิษณุโลกหน่อยเร็ว แม่งานของเรานะคะตามมาด้วยจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะตากสุโขทัยและอุตรดิตถ์นะคะกับภาคเหนือตอนล่างหนึ่งนะคะอยากจะให้แม่ๆเนี่ยได้ชมได้ชิมได้ช็อปซื้อสินค้าในงานของเรากันด้วยนะไหนใครซื้อของในงานแล้วยกมือให้ชื่นใจหน่อยเร็ว เยอะอ่ะ ไม่เฉพาะแม่ๆนะ แต่คณะทั้งหลายก็ช็อปกันมาแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมจบคอนเสิร์ตซื้อของติดไม้ติดมือไปฝากคนที่บ้านกันด้วยนะคะในช่วงนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะคะให้ทุกท่านได้ รอสักครู่เดียวนะคะในช่วงพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะคะฝากด้วยนะคะฝากประชาสัมพันธ์กันด้วยใครที่ไม่ค่อยจะชินนะคะ ขอซาวเสียงหน่อยได้ไหมคะ น่ะดาด้าหรอไหนใครเรียกดาด้า พี่ด้าเองค่ะ
คุณหน้าคุณตาพี่ด้าไหมครับ
ดิฉันเป็นด้าแล้วคุณเป็นใครดีคะ
ผมหน้าเหมือนใครครับ
นะ
แค่อย่าบอกว่าเหมือนคนก็พอนะครับ อะไรนะ ปั้นจันนี่ไว้กระแทกเหรอครับแม่
ปั้นจัน เหมือนไหม
แต่ดูไปดูมาเหมือนปั้นคลิป วันนี้เดี๋ยวก่อนครับถ้าไลอ้อนมาทั้งทีนะคือยังไงก็คือห้างแตก วันนี้เราพร้อมแตกด้วยกันไหมครับ
อะไรแตก พูดดีๆ
เดี๋ยวแม่เขาเข้าใจคุณครับคนคิดลึกนี่ฟังไม่ได้นะครับพวกเราเป็นคนใสๆนะครับเอาวันนี้ครอบครัวไรอันไรอันจ๋าสมมติซอฟไรอันมาสมมตินะไรอันจ๋าพร้อมกัน1 2 3ไรอันจ๋า บ่นอะไรกันครับนี่เอาใหม่ ไรอันจ๋า ไม่ได้ยินเลย อันนี้ซอฟถ้าผมพูดบ้างว่าไรอันจ๋าให้ทุกคนพูดว่าจ๋านะไรอันจ๋า ไรอันจ๋า ขอหวานกว่านี้ได้ไหมจ๊ะไรอันจ๋า โอ้ยเยอะมาก เอ้ย
นี่ไหนใครดู
นี่คุณก็เยอะเหมือนกันนี่หน้าเยอะมาก
ไม่ใช่ โอ้ยพอดีว่าที่หน้าเยอะไม่ใช่อะไรนะคะก่อนที่
อ่ะฮะ
พี่ๆท่านคณะทั้งหลายจะมาเราสองคนโชว์สเต็ปกันไปแล้ว
ครับผม ถูกต้องแล้วนะครับ
ที่หน้าเยิ้มคือเหงื่อแตก
เหงื่อแตกมากเพราะว่าเรามีช่วงนาทีทองครับในช่วงประมาณเที่ยงครึ่งนาทีทอง
แต่เราไม่ได้ขายของหรอก
เราไม่ขายของเราเต้นโชว์อย่างเดียวนาทีทองใครจะซื้อก็ได้แต่อย่างที่บอกว่านาทีทองเป็นราคาพิเศษแต่อยากให้อุดหนุนสินค้าจากผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาเพราะว่า5จังหวัดเป็นของดีที่ไม่ต้องขับรถไปไหนมาที่นี่ก็ครบแล้วจบเลยนะครับ
โอเค
นี่ถามจริงใครจริงๆใครเป็นพี่น้องพิษณุโลกยกมือใครเป็นชาวพิษณุโลกเลย ภูมิใจไหมเป็นคนพิษณุโลกภูมิใจเนาะพิษณุโลกมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะมาก
ใช่
นะครับ
ที่ไหนอะ
ที่ไหนบ้างแม่ที่ไหนบ้าง พิษณุโลกแนะนำสถานที่เที่ยวสักหนึ่งที่ครับแม่
ที่ไหนคะ
วั
วัดใหญ่
ดใหญ่ชัยมงคลนครอยุธยาบ้านผมแล้วแม่
อยุธยา
ไม่พ้นเขตภาคกลางนี่แหละพวกเราอะไรนะ
สมเด็จพระพุทธชินราชน่ะ
แล้วต้องมีอะไร
ชื่อวัดอะไรนะคะ
วัดอะไร
วัดอะไรนะ วัดใหญ่เหรอ
นี่ถือว่าตอนนี้เราเป็นการถกเถียงกันแล้วนะครับตอนนี้ว่าของดีของพิษณุโลกมีอะไรบ้าง
นี่เป็นคนพิษโลกจริงปะเนี่ย
<laughs> พูดถึงของกินเนาะพี่เก๋ครับเราก็จะมีนี่บูธร้านค้าต่างๆว่าจะเป็นพิษณุโลกนึกถึงประเภทอะไรบ้างก็กล้วยอะไรอย่างงี้เนาะกล้วยตากของดีนะฮะแล้วก็มีหลายจังหวัดเลยนะฮะซึ่งอีกสักครู่หนึ่งเราจะเข้าสู่พิธีเปิดแล้วนะครับ
ใช่แล้ว เราอยากรู้ว่าแม่ๆนะคะพี่ๆที่มาวันนี้ไหนเมื่อเช้าใครดูรายการเรื่องเล่าเช้านี้บ้างยกมือให้ดูหน่อย ใครดูบ้างเรื่องเล่าโอ้จริงๆนะคะ
อันนั้นเป็นชุดผ้าไหมแต่นี่ผ้าไหนนะครับ
ผ้าไหน
ผ้าไหนเนี่ย
ผ้าที่ไหนอะ
ผ้าที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนชุดละ
พาหุรัตพาหุรัต
นะฮะ
อ่ะอย่างนี้
ครับ
ขอเสียงแฟนคลับของกัมพูรัชนีหน่อยแล้ว
เย้
พี่กัมพูพี่รัชนีพร้อมแล้วนะคะเราส่งมอบหน้าที่ช่วงพิธีเปิดให้ทั้งสองท่านเลยละกันนะคะ
อ่ะฮะ ครับผม เอาละนะฮะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
ปรบมือ เรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห มาทำอะไรกันเยอะแยะ
ค่ะ
แน่นเลยอ่ะเป็นการเปิดงานที่คนเยอะมาก
มาซื้ อของกินค่ะของอร่อยเยอะมากนะคะ
ของหมดหรือยังครับ
เกือบหมดแล้วค่ะถ้าซื้อช้าก็จะหมด
อ๋อ ยังไม่มีใครซื้อเลยเหรอครับ ซื้อแล้วอ๋อ
ซื้อแล้ว
ด้านข้างบอกซื้อแล้วนะครับ
โอ้ค่ะนะคะ
กัมพูภูริโพดลนะครับ
รัชนีสุทธิธรรมนะคะจากช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 นะคะ
ครับผม
ก็ใครที่เคยดูตอนค่ำๆนะรายการเรื่องพลบค่ำนะคะ 17 นาฬิกาแล้วก็วันอาทิตย์ก็คู่ข่าวออนทัวร์บ่าย
ครับ
2 โมงนะคะ
ครับผม วันนี้กัมพูรัชนีดีใจนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับ ในงานสำคัญนี้นะครับ
ชื่องานก็คือมหกรรม OTOP ช็อปหรรษาผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง1นะคะ
ครับ นะฮะซึ่งก็ประกอบไปด้วย
ค่ะจังหวัดอะไรบ้าง
พิษณุโลก
ขอเสียงพิษณุโลกหน่อยแล้
ชาวพิษณุโลก
วท่านผู้ว่ามานะคะ
ท่านผู้ว่าพิษณุโลกมาด้วยครับเอ๊ะปรบมือต้อนรับท่านหน่อยนะครับท่านผู้ว่าจังหวัดพิษณุโลกของเรานั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ หล่อไหมคะ
ครับผม
นี่
นะฮะสีม่วงมาเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับทุกบูธที่เป็นสินค้า
ค่ะ
OTOP ของพี่น้องประชาชนจาก5จังหวัดที่มา
เขาทันสมัยมากนะคะ
ทันสมัยแบบว่าดูแพคเกจจิ้งดูอะไรต่างๆแต่เชื่อเถอะนะครับว่าด้วยการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆนะครับที่เข้าไปสนับสนุนไปช่วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อ่า
ทางจังหวัดแต่ละจังหวัดก็ทำเป็นภารกิจหลักนะฮะเรียกว่าไม่ทอดทิ้งชาวบ้านนะครับ
ใช่ จริงๆวันนี้มีหลายส่วนที่นอกจากจะเป็นโอท็อปแล้วยังเป็นสินค้า
ครับ
GI นะคะไม่ว่าจะเป็นกล้วยตากพิษณุโลกนี่ก็ GI
ครับใช่ครับ
นะคะ ดอกไม้ดินไทยผ้าทอจักสานแล้วก็หมี่ซั่ว
มีซั่ว
พี่ๆต้องไปซื้อนะคะมาถึงนี่แล้วไม่ซื้อไม่ได้ค่ะ
ครับ ไม่ได้เลยนะครับ
นี่ของดีพิษณุโลกนะคะ
มาถึงที่แล้วต้องซื้อกลับบ้าน
ใช่ เพชรบูรณ์ก็มีเหมือนกันนะคะมะขามหวานนี่ปลายฤดูแล้วนะไม่กินตอนนี้ก็รอปีหน้าเลยนะคะ
ครับ
กล้วยไส้มะขามอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ผ้าทอเครื่องนอนเนี่ยผ้าห่มเนี่ยใครที่เป็นโสดนะคะมีไหมคะผ้าห่มผืนละ400-500
ครับ แล้วถ้าไปเพชรบูรณ์ต้องไปกินอะไรครับ
กินอะไรคะขนมจีน
ขนมจีน
มาถึงที่เลยใช่ค่ะชอบมากบีบกันสดๆแต่วันนี้อาจจะเป็นแบบแห้งมานะคะแล้วก็มีข้าวหลามด้วยค่ะนี่คือเพชรบูรณ์นะคะ
เส้นสดใช่ไหมเส้นสดนะฮะ ครับ ใช่ ถ้าจังหวัดตากครับโอ้โหไปจังหวัดตากเรานึกออกเลยนะครับวาเลนไทน์กุหลาบจังหวัดตากต้องมา
โอ้โห สวนกุหลาบ ใช่
ใช่ไหมฮะ
ค่ะแล้วก็มีผลไม้ด้วยนะคะจากพบพระนะคะแล้วก็เครื่องประดับอันเนี้ยพี่ๆนะคะอาเจ้ทั้งหลายนะคะต้องใส่ค่ะเพชรพลอยต้องมีนะใช่ไหมคุณแม่นะคะต้องมีสักเม็ดหนึ่งนะคะโดนไฟก็จะได้แวบๆนะคะ
ใช่ครับ ครับ แล้วก็กายศาสตร์ด้วยนะครับส่วนอุตรดิตถ์นึกถึงอุตรดิตถ์นึกถึงอะไรนะ
อย่าง อ่ะ ทุเรียน
<laughs> หลงหลินลับแล
แต่ว่าวันนี้เขาเป็นแบบ ทอดมาให้
ครับ
ถุงละ150 200ค่ะทุเรียนหลงหลินลับแลทอดกรอบนะคะเขาเรียกว่ามีการอบไล่น้ำมันด้วยดีต่อสุขภาพนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ นอกจากนั้นก็มีผ้าทอเม็ดมะม่วงหิมพานต์
ใช่ ค่ะ
สับปะรดห้วยมุ่นนะครับ
อ่า
แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากเหล็กน้ำพีด้วยนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะ
ใช่ โอ้ เรียกว่าสาธยายวันนี้อาจจะไม่หมดนะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะไปเที่ยวจังหวัดเหล่านี้นะคะก็อย่าลืมไปซื้อของถึงที่ได้ด้วยนะคะ
ครับ สุโขทัยก็มีทองสุโขทัยร้านอยู่ตรงนี้นะครับผมไปดูมาแล้ว
มีเงินด้วยนะเป็นเครื่องเงินก็มีนะคะ
สวยสวยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีผ้าทอ นะฮะสังคโลกเครื่องเงินนะครับเครื่องปั้นดินเผานะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าในงานวันนี้ก็ท่านก็ไปเดินดูก็แล้วกันนะครับ
เอ๊ะเดี๋ยวมีเจ้าหนึ่งข้าวหลามแม่เสลี่ยมอยู่ตรงนี้ค่ะถ้าดูข้างล่างจะมีป้ายมีกัมพูชนีติดอยู่นะคะ
ครับ
ปรากฏว่าเขาขายมาตั้งแต่สมัยคุณทำรายการคัมภีร์วิถีรวย
โอ้
แล้วเขามาออกรายการที่ช่อง 9นี่ก็สมัยโอท็อปร่วงรู้ค่ะท่านผู้ว่าค่ะปรากฏว่าภาพนั้นนะคะ
ครับ ครับผม
ละอ่อนอยู่เลยอะค่ะ
เหรอ
<laughs> พี่ยังละอ่อนอยู่เลย
คุณแก่ไปขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ก็ไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่เอางี้ด้วยกันนะคะก็ไปอุดหนุนได้
ดีใจนะครับที่ได้ภาพกับโบรัชนีแล้วไปติดไว้ที่ร้านนะฮะผมก็ดีใจนะครับ
ค่ะ คนมุง
ใช่ครับ
นะคะ
ครับงงว่ามันตัวอะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ยนะฮะ
และพัฒนาองค์ความรู้ด้านการบริหารจัดการและกลยุทธ์ทางการตลาดให้สามารถปรับตัวและเติบโตในสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มหกรรม OTOP ช็อปหรรษา ผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญากลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 1 ที่จัดขึ้นในครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของเป้าหมายดังกล่าว โดยจัดงานระหว่างวันที่ 26 ถึง 30 มีนาคม 2568 จำนวน 5 วัน ณ ลานโปรโมชั่นชั้น 1 ศูนย์การค้า JJ Mall จตุจักรกรุงเทพมหานคร มีผู้ประกอบการ OTOP เข้าร่วมการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าจำนวน 50 บูธ ประกอบด้วยประเภทอาหารจำนวน 31 บูธ ประเภทผ้าและเครื่องแต่งกายจำนวน 13 บูธ ประเภทของใช้ของตกแต่งของที่ระลึกจำนวน 5 บูธ และประเภทสมุนไพรที่ไม่ใช่อาหารจำนวน 1 บูธ กิจกรรมในงานประกอบด้วย 1. การแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน ผลิตภัณฑ์ OTOP 2. การจัดนิทรรศการผลิตภัณฑ์ชุมชน ผลิตภัณฑ์ OTOP เด่นของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 1 และ 3. การจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายสินค้า อาทิการจัดกิจกรรมนาทีทอง การแสดงศิลปวัฒนธรรม การแสดงจากศิลปินที่มีชื่อเสียงเป็นประจำทุกวันตลอดการจัดงาน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมก็กราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกได้กล่าวเปิดงานขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านชูชีพพงษ์ชัยผู้ว่าราชการจังหวัดตาก นางสาววลิศราโสภาผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน เขตที่ 17-18 พัฒนาการจังหวัดพิษณุโลก จังหวัดสุโขทัย จังหวัดตาก จังหวัดเพชรบูรณ์ และจังหวัดอุตรดิตถ์ ผู้ในการกลุ่มงาน และพัฒนาการอำเภอในกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่ง ผู้บริหารศูนย์การค้าเจเจมอลล์ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานเปิดงานมหกรรม OTOP ช็อปหรรษาผลิตภัณฑ์ จากภูมิปัญญากลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่ง งานนี้ถือเป็นอีกก้าวสำคัญของการ ส่งเสริมและพัฒนาผู้ประกอบการ OTOP ให้มีโอกาสขยายตลาดสร้างรายได้ และเชื่อมโยงเครือข่ายการค้าในระดับประเทศ ตลอดจนสร้างการรับรู้ให้กับ ผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มีคุณค่าและเป็นอัตลักษณ์ของแต่ละพื้นที่ กลุ่มภาคเหนือตอนล่างหนึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดพิษณุโลก จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดตาก จังหวัดสุโขทัย และจังหวัดอุตรดิตถ์
เอาละครับช่วงนี้บนเวทีพร้อมแล้วนะครับเราจะให้ เดี๋ยวเราให้เจ้าหน้าที่ จัด นะครับ ท่านประธานก็จะ ทำพิธี
ค่ะพิธีเปิดในวันนี้นะคะกิมมิคของเราจะเป็น
นะครับ
LED fan นะคะ
ครับ
ซึ่งท่านประธาน ก็จะได้ทำพิธีกดปุ่มบริเวณด้านหน้า LED fan เพื่อทำพิธีเปิดงานในวันนี้นะคะย้ำค่ะว่าวันนี้เป็นวันเปิดงานนะคะแล้วงานจะมีจนถึงวันอาทิตย์ที่
ครับผม
30 มีนาคมนี้นะคะ
ครับ แล้วก็
มาได้ทุกวันเลยนะคะ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่มาชมงานกันแบบอุ่นหนาฝาคั่งหนักแน่นมากจริงๆนะครับวันนี้เป็นความภูมิใจนะครับเอาละครับบนเวทีพร้อมแล้วนะฮะ
ค่ะ รอสักครู่นะคะช่างภาพพร้อมนะคะสื่อมวลชนพร้อมนะคะ
พร้อมแล้วเราให้สัญญาณพร้อมกันเลยนะครับ 5 4 3 2 1
ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ พิธีเปิดงาน อย่างเป็นทางการนะคะกับงานมหกรรม OTOP ช็อปหรรษาผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญานะคะได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างค่ะ และนับจากนี้นะคะสื่อมวลชนบันทึกภาพนะคะ1ช็อตค่ะ
ครับ
พร้อมกับพิธีเปิดของเราในวันนี้นะคะ
ขอท่านประธาน กดไลค์หน่อยนะครับทุกท่านบนเวทีกดไลค์นะครับครับผม แล้วก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับที่มาทำเอาในวันนี้ครับน้องไรอัล มาถ่ายภาพ โอ้ย เสียงดังดัง กดท่านประธานกดไลค์หน่อยครับน้องไรอันกดไลค์หน่อยครับ กดไลค์แฟนๆหน่อยนะครับที่มารอตั้งแต่เมื่อเช้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ นอกจากวันนี้จะมีน้องไรอันนะคะ พรุ่งนี้นะคะจะมีศิลปินลีโออาทิตย์ด้วยนะคะ วันที่ 28 พบกับ Birthday Tidal Music และน้องปอยธนัชชานะคะ มาพร้อมกัน 2 คนเลยนะคะ ส่วนวันที่ 29 เป็นศิลปินอิดอิสรพงศ์ค่ะ
ครับผม
และวันสุดท้าย มาไหมคะ รู้เหรอคะว่าใคร รู้ไปหมด
รู้คิวขนาดนั้นเลยเหรอ
รู้คิวกันไปหมด
โอ้โห
พบกับน้องไรอันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับโอ้โห สองรอบเลย
โอเค
วันนี้ต้องขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะครับท่านทวีเสริมภักดีกุลนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากด้วยนะครับท่านชูชีพพงษ์ชัยและท่านผู้มีเกียรติบนเวทีทุกท่านเลยนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านผู้เกียรติทุกท่านขอบคุณค่ะท่านผู้ว่าคะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านบนเวทีนะครับ
ค่ะ ท่านผู้ว่าเดินทางมาไกลมากค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ กรี๊ดทั้งหอเลยนะคะสาวๆทั้งนั้นเลยนะคะ
นะครับ ก็อย่าลืมนะครับงานจัดไปจนถึงวันที่เท่าไหร่นะคุณรัชนี
ถึงวันที่ 30 มีนาคมนะคะ แล้วก็การแสดงของเรา